สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พ.ศ. 2563 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเจริญศิลป์ครั้งที่ 12/2563 เพื่อชี้แจงข้อราชการและการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดสกลนคร พร้อมเข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเจริญศิลป์ครั้งที่ 12/2563 เพื่อชี้แจงข้อราชการ การปฏิบัติงานของรัฐบาล กระทรวง หน่วยงาน และจังหวัด ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านรับทราบ และถือปฏิบัติ และนำไปชี้แจงราษฎรในหมู่บ้านทราบ ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์เป็นประธานในการประชุมบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ประจำเดือนธันวาคม ครั้งที่ 12/2563 เพื่อชี้แจงข้อราชการและการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบาย ให้เป็นไปในทิศทางที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์น้อมรับนโยบายจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย เพื่อสร้างสุขภาพที่ดี ลดความเครียด และเพิ่มพลังในการทำงาน สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ สนามหญ้ากศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โดยมีนายสุโชติ กาญจนกุล นายอำเภอเจริญศิลป์เป็นประธานในพิธี พร้อมส่วนราชการ หน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันพัฒนาปรับภูมิทัศน์พื้นที่รอบๆฟาร์มตัวอย่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ร่วมเป็นเกียรติในการเปิดโครงการ ฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ทั้งใหม่และทดแทน ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเจริญศิลป์ร่วมกับโรงพยาบาลเจริญศิลป์กระทรวงสาธารณสุข ณ เกาะใหญ่ท้องทุ่งมน ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2563 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดงานสายใยสารรัก กศน.อำเภอเจริญศิลป์ เพื่อเป็นการต้อนรับผู้บริหาร และแสดงความยินดีกับนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยเลี้ยงส่งบุคลากร โดยมีนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอเจริญศิลป์ และผู้บริหารกศน.จังหวัดสกลนครโซน 3 เข้าร่วมแสดงความยินดี ณ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2563 เวลา 8:30 น.กศน.อำเภอเจริญศิลป์ นำโดยนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ และบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ และกิจกรรมปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ เพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์ พร้อมนำบริการต่างๆ ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองแปน อาทิ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ แซนด์วิชปูอัด ณ วัดสามัคคีวราราม บ้านหนองแปน หมู่ที่ 1 ตำบลหนองแปน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2563 บุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ น้อมรับนโยบายจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย เพื่อสร้างสุขภาพที่ดี ลดความเครียด และเพิ่มพลังในการทำงาน สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ สนามหญ้ากศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2563 บุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์น้อมรับนโยบายจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย เพื่อสร้างสุขภาพที่ดี ลดความเครียด และเพิ่มพลังในการทำงาน สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ สนามหญ้ากศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางการจัดตั้งคณะทำงานในระดับจังหวัด วางแผนการทำงานร่วมกัน และกำหนดทิศทางการพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษา ณ ห้องประชุมพิสันปิ่นมาศ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 24-25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมโครงการจัดทำและพัฒนาเครื่องมือวัดผลประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในโครงการ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 บุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเจริญศิลป์ ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร